วู้ฮู้ ดีดีเฮ้ยโอ้ ลืมไปว่ามันมาแล้วทำให้เราลงช้า <laughs> เดี๋ยวในกล่องเขาบอก CCTV นะก็เฮ้ยโอ้ยมีคนลงอยู่วะ อย่ามาแย่งรถดิอย่ามาแย่งรถเอาลงไปไหนวะน่ะ อะไรวะน่ะ เฮ้ยอะไรอะ สบายแล้วมึง ไอ้ดำมึงลง <laughs> ไอ้ดำมึงรอกูแป๊บหนึ่ง กูไปเก็บปืนหน่อยดำ <laughs> ไอ้ดำมึงวิ่งมามึงวิ่งมาวิ่งมามึงวิ่งมา วิ่งมามึงวิ่งมามึงโดนแน่นอน รอแม่ง เก็บปืนเอาเก็บปืนเอามึงโดนแน่มันหลบแล้วมันหลบแล้วไม่มีปืน อุ้ยดำแม่งโชคดีอุ้ยโอ้โหนี่ไงมึง ไอ้ดำไอ้ดำไปไหนไปไหน <laughs> เอาไงวะดีวะ แกล้งมันดีวะต่อยมันต่อยเอามันต่อยยิงแล้วหมัดต่อยมัน Put your hands up dude put your hands up Put your hands up เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮีย เฮ้ยโอ้โหเราต้องวาร์ปอย่างนี้เลยไอ้สัตว์จะยิงไงวะเนี่ยเฮ้ย อะไรเนี่ย เซิร์ฟเวอร์ไอ้เฮียเซิร์ฟเวอร์ lag โอ้โหไม่ได้ยิงหัวเลย โอ้ย lag อย่างนี้กระโดดอย่างนี้เด้อ น่าสงสารนะไปเกิดใหม่อะ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ lag มากนะครับ lag โคตรเลยนะแม่งไม่โอเคเลยอะ ที่เราลงมาแล้วไม่จมดินเฮ้ย ที่มันเราลงมาแล้วไม่จมดินเพราะว่าเอ้ยมันไม่มีหมวกนี่หว่า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงล่ะมึง มีหมวกอะ เราก็เลยต้องยิงเท้า <laughs> แถวบ้านเรียกยิงตีน เหลือลูกซองไว้ให้เขาคนอื่นเขาบ้าง เฮ้ยไม่ได้ทิ้งของเลยเนี่ยคือมันมาเลยนะครับ มันไม่ได้ถอดอะไรทั้งนั้นอะ โอเค นี่เรามาเป็นหัวหน้าแก๊งมังกรทองนะครับจาก part ที่แล้วนี่ เซ็งเป็ดนะเจอทีมนะแม่งเล่นทีมนะ แล้วเหลือ4คนในห้องแม่ง3คนเลยพวกเดียวกันเลยนะ เดี๋ยวไป ค่ายผู้ชนะในค่ายทหารด้วย ที่เราจากมาเดี๋ยวเราไปล่อมันกัน ว่าไม่มีรถนะน่าจะไม่มีรถนะครับเห็นอยู่ไม่มีรถแสดงว่ามันต้องวิ่งมาแน่นอน เราดูลาดราวอ่ะดูลาดราวอ่ะ ฝนมันต้องแน่นแน่ ไปแล้ววะ ไปแล้วมั้ง อะไรมึงโอ้ย Assassin one tap เจอ two tap เข้าไป ไอ้นี่มันวิ่งด้วยนะยศมันวิ่งคือยศมันใหญ่นะ ถ้าตัวโหดตัวโหด โหแล้วกูเอา smoke ก่อนได้นะ เดี๋ยว เปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน หมายคลิปไป โคตรคุ้มค่าได้กระสุนมาอีกนิดนึง คือยศโลโก้มันจะวิ้งกว่านะไม่ ใครที่ดูว่าลองกดย้อนกลับไปดูนะครับมันจะวิ้งกว่ายศของผมนะเพราะว่าผมนี่ขึ้นแค่บั้ง2เลยนะ ของโรยัลนะครับหน้าที่2ไม่โหดเท่าไหร่ <laughs> ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัว top เลยนะ หน้าตัว top ยศมันจะวิ้งกว่านะมันจะวิ้ง วิ้งแล้วเป็นไงเราหัวเปิดเด้ เอ๊ะ จะมีรถหรือเปล่านี่คนฟาร์มมาด้วยนี่หว่า ไอฟาร์มมันเนี่ย แย่งเราฟาร์มอีก แสดงว่ามันต้องไม่มีรถแน่ตรงนี้มันอาจจะมีรถก็ได้มันอาจจะวิ่งขึ้นมาข้างบน มันลงข้างล่างมันจะวิ่งขึ้นมาบนนี้ ตามไปตามรอยไปตามรอยไป มันอาจจะมีรถนี่วิ่งไปก็ได้รอบ คุณจอบเลย ไม่น่าใช่แล้ว ถ้าใช่แม่งต้องไปแล้วแหละ นี่ไม่น่าใช่แล้ว ถ้าเราปล่อยไปตรงนี้ ต้องมีคนมา ขโมยแน่นอนเราระเบิดทิ้งดีกว่า ตาม step เดิมของซีซี่ สายโดสายระเบิดรถ อ้าวกระสุนโอ้ยกระสุนจะหมดนี่หว่าไม่น่ายิงเลย วอตตอนนี้แม่งแบบเฮ้ย ทำของได้เว้ย อีกอันนึงก็ยังดี อันนี้แบบของแบบ สุดๆอะบอกเลยว่าสุดๆอะ เฮ้ย จะเอา แต่ว่าสายตาประกอบแว่นกันใช่ไหมไหนไม่ไหนโผล่หน้ามาเลย เดี๋ยวแม่งยิงไม่โดน นี่อยากล็อกเลย เฮ้ยตายได้ไงวะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว มึงโดนไป3 นัดแล้วนะหัวก็แตกแล้วนะ อะไรของมันวะไอ้เหี้ย อะไรของเบิร์กเดีย นึกว่าจะกระเด็นไปที่ไหนได้แม่งลงมาสิเร็วไอ้ดำ ไอ้ดำลงไปสิ เอ้าขึ้นไม่ได้ด้วยแหลก โอ้โหแล้วปุงปิงปิงที่อะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย เอ้ยต้องอย่างนี้ดิวะโคตรเยอะของ เก็บเร็วเพื่อนเก็บเร็วโอ้ยไม่มีกระเป๋าใหญ่เหรอกระเป๋าใหญ่มีนี่หว่า มันเก็บไม่เข้าล่ะของมันแหลก เดี๋ยวฉีกแม่งก่อนว่างตรงนี้ฉีกก่อน รถใหม่ต่างหาก ไปช่างมันทิ้งแม่งเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลืมเอายามาอีกกระบอกนึง กำแล้วเดี๋ยวนะ ตามก่อนตามแมวลงก่อน พอดีมี AI กระบอกเดียวนะพอดีปืนมันว่างหนึ่งมือนะแต่มันไม่ชิน เดี๋ยวมันกดแล้วอุ๊ยแล้วไม่ ควักปืนไม่ออกเป็นระเบิดแทนอย่างเงี้ยเงิบเลย นี่ AK จะหมดว่ะ Let's go เฮ้ย วู้ AK มันน่าจะปรับนะเพราะว่ายิงไม่แม่นไม่ค่อยแม่นเลยนะคือเล็งอะเล็งที่เล็งแบบเล็งอย่างเงี้ยถ้าเป็น AR โดนนะ ถ้าเป็น AR มั่นใจว่าโดนอะแต่ AK มันไม่โดนนะแม่งยิงยากขึ้นเยอะเลยไม่รู้มันปรับอะไรมา จริงๆแล้วถ้ามันยิงยากกว่านี้มันควรจะแรงกว่าสัก2เนี้ย damage ทั้ง2ก็ยังดีนะ2หรือ3เลยนะเป็นผมนะถ้าดีไซน์เกมนี้นะ เพราะว่ามันยิงยากกว่าเดิมเยอะเลยครับ ไม่ค่อยแม่นด้วย นี่แม่ง damage เยอะกว่าแค่หนึ่งอ่ะแค่หนึ่งเองนะเล็กน้อยมากอ่ะ โดน3นัดก็แรงขึ้น3อย่างเงี้ยแค่3เองไหม <laughs> แล้วเกมนี้มันยิงโดนเกาะหรือโดนหมวกมันก็จะเท่ากันใช่ไหม25ก็25 20ก็20เงี้ยโดนกึ๊บไม่ลดเลยเป็นเลือดไหลก็ใช่ใช่ไหมถ้าโดนเกาะก็เลือดไม่ลดอีก เท่ากับ damage เท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็มีค่าเท่ากัน ทรานซิสเตอร์เลยทีเดียวค่าเท่ากันก็ใช่ ยังไงเห็นคนอยู่แล้วนี่เลยรอไกลไปบอกวะ รอแม่ง มาทางนี้เยอะ เผื่อมีใครผ่านมาตรงนี้ฮึบ หายไป2อยู่ซ้าย อยู่ซ้ายอยู่ไหนวะเนี่ย มอไซค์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  เรียกแว้น biker biker ไล่ biker ก่อน biker อยู่ไหนวะ ตามมาปะวะไม่ใช่เล่นกับเรา biker มึงอย่าลงน้ำนะ biker นะกูขี้เกียจไล่นะคว่ำดูดิคว่ำดูดิคว่ำดูดิ ตรงนี้มีคนนี่หว่า เฮ้ย what อะไรอ่ะ เอ้า เฮ้ย อะไรอ่ะเขาหายไปไหนอ่ะ ไอ้เหี้ย แล้ว biker หายไปไหนอะ เอ้า คืออะไรวะ What อะไรอะจมลงในดินเหรอมันไม่ตายนี่มันโดนยิงนัดเดียวนัดสองนัดเอง What the fuck เซิร์ฟเวอร์เป็นนี่อะไรวะ เห็น AK อะไรมาเก็บ ว่าเรารัก AK เฮ้ย เดี๋ยวไม่ได้ AK ต้องอีกบอกหนึ่ง เซิร์ฟเวอร์แบบนี้นะครับเราต้องเล่นสายนัวด้วย AK นะครับ lag ก็ lag เด็กกูก็กาดไปมั่วๆโดนอยู่แล้ว <laughs> เน้นกระโดดเข้าไป เฮ้ยเดี๋ยวนี้งงจริงว่ะแล้วมันหายไปได้ไงวะเนี่ยไอ้ที่มันยังไม่ตายอ่ะมันอยู่จริงๆมัน disconnect มันน่าจะลอยขึ้นไปเลยป่าวะ ขึ้นฟ้าขึ้นอวกาศอะไรเงี้ยนี่มันไม่น่าใช่เนี่ยมันเป็นอะไรวะเนี่ย โดนไปนัดเดียวนัดสองนัดเนี่ยชึบชึบแม่งหายไปเฉยเลย ว้าผีหลอก ผีขับรถได้ยังไง ไม่รู้ใครมาปรับไมค์นะมากดไมค์เล่นมาไม่รู้ทำไมมันมาเป็นเสียงเบาลงนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะปรับไว้เต็มร้อยเหมือนเดิมนะเจอแล้ว เฮ้ยนี่ไงอ๋อไม่ใช่นี่เต็นท์ลง มาล่อมาซ้ำ จะดีปะวะไอ้เหี้ย ยัดแค่เกาะแตก อุ้ย ไอ้เหี้ยรถกูปะน่ะ โอ้โหรถอ๋อไม่ใช่โอ้โหตกใจเลย เอารถกูไปไอ้เวน มีระเบิดทิ้งด้วย เอ้าทิ้งหมดเลยเหรอ ไหนก็ทิ้งแม่งไม่เล่นแม่งแล้ว ทิ้งไม่ได้ด้วย ทิ้งแม่งหมดอ่ะ เฮ้ยเก็บดิเร็วแหลกอะไรเนี่ยเก็บเร็วโอ้โหแม่งมาแหลกอะไรตอนนี้7 อันเลยเหรอ เร็วอย่าแหลกดิเฮ้ยเร็ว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 จะเก็บของเร็ว ช่างแม่งเก็บไม่ได้แล้ว ไม่เอาไม่ระเบิดดีป่ะ ให้คนอื่นมาขับไป เราจะได้มาเปลี่ยนได้นะ ข้อเสียของการระเบิดรถทิ้งคือ <laughs> เจอมากับตัวนะ เวลาเราฆ่าใช่ป่ะแล้วเราก็ชนะนะ1 คัน2 คัน3 คันอย่างเงี้ย เราระเบิดแม่งทีละคันทีละคันระเบิดไปเรื่อยๆใช่ไหมปกติ ทีเนี้ยเวลาคันเราก็โทรมลงโทรมลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม พอโทรมลงโทรมลงแล้วโดนยิงเกือบแตกพอรถแตกตุ้มหรือใกล้แตกเงี้ย หารถไม่เจอ เฮีย คือไประเบิดรถใหม่ๆตอนแรกๆทิ้งหมดเลยไง 2-3 คันอะไรอย่างเงี้ยที่เราไล่ฆ่ามาอย่างเงี้ย ทำให้เราไม่มีรถแล้วตานั้นแพ้เลยแบบโห มารู้สำนึกว่าเออกูไม่น่าจะระเบิดรถทิ้ง ไม่น่าระเบิดทิ้งว่าเรายังไปเปลี่ยนได้เพราะเรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนใช่ไหมบางคนเขาไม่ได้ขับไปตรงนั้นก็อาจจะไม่เห็นก็ได้เรารู้ไงเราก็พุ่งไปเลย ปีไปเลยรถเราจะแตกเงี้ยเราเห็นรถจี๊ปคันนี้มันอยู่ตรงนี้นะยังใหม่ๆอยู่อย่างเงี้ย เรารู้ใช่ไหมเนี่ยรถนี้ก็ drop มาเนี่ยน่าจะมีคนขับมาหน่อยว่า ตรงนี้มัน drop มันขยับมาหน่อยนึงแต่มันขับไม่มันก็เปลี่ยนคันนะ เรายิงเอาดีกว่าช่างแม่งนะไงเราก็บวกกับมันอยู่ดีนะ มันจะขับรถไม่ขับรถยังไงก็ลงมาซัดกันก็โอเค คือเมื่อก่อนไม่ค่อยชอบเล่นแบบ สายรถนะ ขับรถยิงมันยาก มันไม่มีคนมาไหนกันหมดวะเนี่ย ในเมืองเหรอเข้าเมืองกันเหรอ เราต้องยิงให้เกิน10ตัวนะ คือถ้ายิง9ตัวขั้นต่ำตอนเนี้ย9ตัวเนี่ย เราก็ต้องไปดูอีกว่าเราคะแนนถึงไหมนะ คะแนนแซงของเก่าไหมตอนนี้เห็นคนโอ้โหข้ามหมดนี้เลยเหรอเนี่ย มันเก่าเกินไปหรือเปล่าไอ้น้อง ไอ้เชี่ย อุ้ยเกือบตายอ่ะ What โดนมาดอกนึงไงยี่เกือบตายเลยอ่ะ โอ้ เดี๋ยวโดนไก่ฆ่าแล้วไหมล่ะ เวเนยไก่กาปลากระป๋องแม่งยิงอ่ะ เดี๋ยวเราไปยิงไอ้ตัวนั้นแป๊บแมะ กินถ้าไม่เจ็บนะชาร์จต่อเลยนะ เอาเลือดก่อนนะเห็นรถตำรวจแล้วอยากไปฆ่าเหมือนกันนะ อุ้ยเฮีย sniper พ่อไอ้สัตว์ เอาเลยเอาเลยเอาเลยมึงโดนเลือดไหลอยู่กูรู้มึงมาได้มึงเลือดไหลซกอ่ะ อู้ sniper เดี๋ยวเพิ่งยิงดิไอ้เฮีย ไม่รู้ว่ากูจอง sniper ตัวนี้แล้วอ่ะ เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮียอะไรวะน่ะเฮ้ยเฮียโอ้โห เอางั้นเลยอ่ะร่อนงั้นเลยโอ้โหแม่ง ping แดง ping แดงขึ้น ping แดงขึ้น อย่าลงอย่ารถอย่าลงอย่ารถตอนนี้ไม่ลงไม่ลง คนไอ้เหี้ยเนี่ยยิงตลบหลังไอ้นั่นเมื่อกี้ ว้ายโดดอย่างงี้ไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยแม่งปิงอ่ะ โดดนี้มึงเอาถ้วยไปเลยดีกว่าถ้วยทองเอาไปเลยเหี้ยตาลูกโลก กระโดดอย่างกับนารูโตะเย็ดเข้ มาเดี๋ยวเอาปะล่ะได้หมดต้องสดชื่นไอ้สัตว์ เฮ้ยแม่งจะคว่ำแม่งจะคว่ำ เหี้ยนะคนหน้าฆ่าเลย รอมันก่อน เฮ้ย โอ้ยเฮียโดดอย่างนี้ไอสัตว์โอ้ยดูดิ คุยอะไรวะเนี่ย ดูไอ้เฮียมึงโดดอย่างนั้นกูก็ยิงไปตรงที่มึง อะไรวะเนี่ย what the fuck โอ้ยตอนนี้แม่งต้องมีหลุด10กว่าตัวอาจจะ20อ่ะเผลอๆอ่ะฆ่าไป9แล้วเหลือ26คน มึงไม่ตายได้ไงวะไอ้เหี้ยกูยอมเลย มึงกระโดดคือมันกระโดดมุมอย่างนั้นน่ะ ถ้ามันแหลกอ่ะเราอาจจะเห็นมันวาร์ปกระโดดโดดแต่ยิงอัดเข้าไปแล้วนะตรงนั้นยิงแบบ ไอ้เหี้ยต้องโดนอ่ะยิงดักแล้วอ่ะ อะไรของมึงวะแล้วมึงไม่ตายด้วยนะไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยกูปวดหัวเลย sniper ก็ไม่ได้เก็บดูแม่งวิ่งไปวิ่งมาดู ไอ้เหี้ยเล่นเป็นมั้ยน่ะติดต้นไม้ด้วย ทำอะไรวะน่ะ โอ้โห เฮ้ยปวดหัวเลยโอเค เซิร์ฟเวอร์